จิ๋ว น้ำสีสวยมากเลยลูก คุณแม่ก่ออะไรคะ
เกาะรอกลอย รอกลอย น้ำสีสวยมาก เมื่อตอนนั้นประมาณ10 กว่าปีที่มา ไม่มีคนเลยเงียบสงบมากเลยอ่ะ มาอยู่ลำเดียวไม่มีคน
เด็กจิ๋วงอขาด้วยนะ เด็กจิ๋วงอขา
ตอนนี้อยู่ที่เกาะรอกลอยนะคะ น้ำทะเลสีสวยมากใสมาก
เอาตรงขึ้นไปอีกเอาตรงนี้
เด็กเมื่อกี้เมาเรืออีกแล้วนะคะ เด็กออกมาอีกแล้ว
อีกทีนึงลูกสุดท้ายเยี่ยมมากลูกหนึ่งสองสาม เยี่ยม ไอ้นอนไปเลยนอนไปเลย
ได้เดินไปเลยลูก
จิ๋วน้ำมูสีสวยมาก <laughs> แค่นี้พอลูกแค่นี้พอ โอ้ยน้ำใสกว่าสระว่ายน้ำอีกอะจิ๋วเนาะ
เอาชูชีพมาทำอะไรลูก ลูกจะไปว่ายเล่นแล้วเหรอคะ ใส่เองได้ไหม ได้เปล่า ใส่เป็นหรือเปล่า
จิ๋วหันหน้าทางนี้ทีนึงค่ะลูก
เรือเยอะมากเลยนะคะ หาดตรงนี้แบบเพราะ มัน เล็กๆเองอ่ะ เอาเรือมาจอด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลำ หาดก็จะเต็มไปด้วยเรือ มันลดความสวยไปนิดนึง แต่จริงๆแล้วน้ำใสมาก ดูป๊าป๊าที่เอากล้องลงมาลึกขนาดนี้เลย แล้วไม่เปียกเหรอ ไม่เปียกเหรอ กล้องอ่ะ พี่มาหาแม่มา หาแม่มา วิวสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวกันตรงนี้นะคะ ชมวิวนี้เลย สวยมาก
เด็กจิ๋ว กินข้าวชมวิวทะเลเลยเหรอลูก
ใช่ ดูวิวงามไหมงามไหมลูก เลอะมาก ไม่เลอะหรอกลูก มันก็เป็นทรายเลย
ไข่ต้มเหรอจิ๋ว ใช่
อ๋อค่ะตอนนี้เล่นน้ำอยู่กินข้าวเสร็จแล้ว เล่นน้ำที่เกาะรอกรอย ว่ายได้ด้วย ช่วยด้วยมาเคยตื้นเหรอ เคยตื้น อุ้ยน้ำใสเล่นสบายมากเลยอะ
จิ๋วมันใสกว่าสระว่ายน้ำนะหรือว่ามั้ย
ใสมากอ่ะ
ใสกว่าสระว่ายน้ำเนาะ
สะอาดใส สบายมากเลยนะลูกนะ
สะอาดเลยเหรอลองชิมดูไหม
ไม่เอาเค็มแม่ชิมแล้ว <laughs> ปีเลยเค็มปีเลยอ่ะ ปีไปชิมทำไม ชิมดู
ชิมเหรอ
เค็มไหมไหนบอกป๋าดิ
เค็มไหม
เค็มสุด ถุยทำไมอย่าถุยมันเค็มมาเหรอ
อืม เฮ้ยกันเม็ด มันไม่